สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะใน Spectraban Fan Page ค่ะ วันนี้น้องเอ็มก็มาอีกแล้วค่ะน้องเอ็มอยากจะแต่งตาให้ดูมีกลิ่นของยุค 80 นะคะคือยุคดิสโก้ยุคนั้นเอ็มทราบไหมคะแต่งหน้าแบบไหน
ไม่ค่อยทราบเหมือนกันค่ะเป็นยังไงคะพี่มนต์
ยุคนั้นเป็นยุคที่แต่งตาแบบมีหางยาวค่ะเหมือนยุคจอห์นทราโวลตายุคที่แม่เราชอบไปเต้นดิสโก้ไงคะ
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เรามาแต่งดูกันนะครับแต่งหน้าแบบนี้ค่ะเติมหางได้เลยนะคะ
ก็คือแบบตอนแรกเป็น smoky eye มาก่อนเงี้ยเหรอคะ
ตอนแรกเป็น smoky eye เนี่ยค่ะแล้วเราเพิ่มหางตาให้ยาวขึ้นแต่ความยาวของเราจะชี้เฉียงขึ้นไปตรงหน้าขมับนะคะ ลืมตาขึ้นนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะ สไตล์การแต่งหน้ายุค 80 ค่ะเราเอาสไตล์ของ 80 มาปรับเข้ากับสมัยนี้นะคะโดยการลากตาให้ยาวขึ้นนิดนึงค่ะแต่เราไม่ทาปากสีเข้มเหมือนยุคนั้นนะคะเดี๋ยวจะน่ากลัวจนเกินไปทาปากสีอ่อนดีกว่าค่ะเราแค่นี้ค่ะเราก็มีสไตล์ของยุค 80 อยู่ในหน้าของเราแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ